ครับสวัสดีครับลุงทูนครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้ครับได้มาเยี่ยมแปลงนานะครับมาเบิ่งผลการฉีดยานะครับ
ครับ
เอายาตัวใดน้อมาฉีดครับ
ยายังยาก่อนมีนบ่คือหยังนี่ล่ะ
เอา
ยาก่อนมีนหยุดยกขวดปัญญายา
ชูชู
อืม
เออ
ขึ้น
อันนี้ตัวยาดากอนมีนนะครับบวกกับตัวได้อีกเนาะครับบวกกับตัวนี้บ่
ครับ
เอาขึ้นมาหมดละ
นี่เพิ่นอ่า
ครับ บวกสามขวดนะครับนี่
ยาบวกสามขวดมีคาเพอร์นะครับชุดคาเพอร์สามพลังบวก
ครับ ครับ
ก็มีคาเพอร์ดากอนมีน
ครับ
อาวอนการ์ดฉีดบวกกันเนี่ย เป็นจังไงครับยาได้ผลดีบ่ครับ
ได้ผลดีครับ
ได้ผลดีแห้งเนาะ
ครับ
ตัวนี้ฉีดได้จักมือแล้วครับเนี่ย
สามมือครับ
สามมือเนาะครับ
ครับ
สามมือหญ้าก็เริ่มสุดโตลงเนาะครับถ้าก็ได้สามมือ
ครับ
หญ้ามันก็เหี่ยว
ครับ
ครับมีหญ้ายังไงครับที่อยู่ในแปลง
ยา ยายาปอเดียน
ผัก
ยา
เป็นกุก
ผักบอดหน้า
พระปอหน้า
เอ้ย ใส่เอียน
สายเอียน
ต้นใส่เอียนเนาะ
ต้นสายเอียน
ใส่เอียนเทียนนา
เทียนหน้า
ผือ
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 ผือหน่อยเนาะนี่ผือหน่อยก็มี
นี่ผือหน่อยนี่
ครับ
กำลัง
ผือหน่อยเนาะ
ผือหน่อย
กำลังสุด
ผือหน่อยกำลังออก อันอันนี้ผือหน่อยพวกเอ่อไข่เขียดไข่เขียดเนี่ย ใบใบใหม่ลงไปเลยนะครับนี่สามมือนะครับ
ครับ
อันนี้คือฉีดตัวนี้นะครับคาเพอร์สามพลังบวกบวกดากอนมีน บวกอาวอนการ์ดชุดนี้ได้สามไลครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งอีกแปลงหนึ่งที่ว่าฉีดไปเจ็ดมือครับผม
ครับ
กลับไปไปเบิ้งอีกแปลงหนึ่งครับผม นี่นะครับรีวิวการใส่ยานะครับ ใส่ยากับมียานี่ครับ ตัวนี้ยาตระกูลผือนะครับ ตระกูลผือนะครับนี่
สายเอียน
ใส่เอียนเทียนนาครับ
ตายดีขนาดเลย
ยาหลายตายดีครับครับผม ได้ผลดีครับยับมาเบียกระไดครับมาถอนถอนมาทายไปก็ ถอนขึ้นมา
ถอนตัวมันตาย
ถอน
ดำๆกระคักนั่นโอ้ยตายดีขนาดเลย
อันนี้ฉีดได้เจ็ดมือครับผม มันจะสุดลงเลยครับ นี่ ตระกูลผือครับนี่ผือ โอ้รุดขึ้นเลยครับนี่ผือ
อืม
หากรุดขึ้นเลยครับผือนี่
เงาลุก
นาวรุดนี่ครับผมผือ
ตายดี
อืม หากเปื่อยหากเน่าลงเลย
หากมันเปื่อยหากเน่าไปเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เจ็ดมือนี่ถอนขึ้นมานี่หากเปื่อยครับผม
อืม
อันนี้ตระกูลผือครับ ใส่เอียนเทียนหน้ากก ทราย หญ้าหั่งกาครับเอิ้นว่าหญ้าหั่งกา หญ้าหั่งกาพวกนี้ ได้ผลดีเนาะ นี่ ครับได้ผลดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้แหละครับชุดคาเพอร์สามพลังบวกกำจัดผือในหน้าเขาครับผม ผือตายดีครับผมครับผมอาทิตย์หนึ่งครับนี่ แห้งลงไปเลยครับผม โอเคครับผม ครับลองถอนดูครับผม ที่ฉีดไปประมาณเจ็ดวันนะครับ
โอ้ยรุดเลย ดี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 หามันกำลังออกมาเปื่อย
โอ้มันจะหลุดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ตระกูลผือนะครับ ไข่เขียดนะครับเนี่ย กอใหญ่ๆหลุดขึ้นมาเลยนะครับ
นั่นก็อยู่ตีนเจ้าน่ะไอ้ที่ตายเลยนะ
ครับผม
พูดรุดเลย
อันนี้หลุดมาเลยนะครับผม โอ้ได้ผลดีมากครับ
กกผือหน่อยบ่ตายเด้อ โอ้ยยืนซื่อๆเลยยา
ครับนี่นะครับ รีวิวเรื่องการใช้ยา
ก็กำลังเห็นยาตัวนี้ก็ว่า
คาเพอร์สามพลังบวกนะครับ
บ่แม่นว่าหยองยาคน
ก็จะมีคาเพอร์หนึ่ง
มันเปื่อย ค่อยขั้นเขียวต้องส้มสน มันบ่ทันจะลงน้ำหมู
แล้วก็ดากอนมีน อาวอนการ์ดนะครับ
รถมามันตายเป็นจะตาย
มันสิอยู่บ่คนตาย
หากำลังรุดออก หามันดำเลย
นะครับอันนี้เจ็ดวันนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่นาลงทูนนะครับลงทูน อำเภอเดชนะครับ อันนี้เวลาดึงก็จะหลุดขึ้นมาเลยนะครับ หลุดขึ้นมาเลยนะครับหญ้าผือตระกูลผือนะครับ ผือมีเยอะๆก็เกลี้ยงหมดเลยครับ
เมื่อวานฉันก็ไปส่ง
ผือไส้เอียนเทียนนา
ยาตัวนี้
กกทรายนะครับ
ตรงที่เขียว
หญ้าหางกาเกลี้ยงหมดเลยนะครับ ในนาข้าว
ก็สั่งตัวนี้